อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพพานโตปัฏฐายะ อัฏฐสัตตยุตตระปัญจสัตตาธิกานิทเวสังวชระสหัสสานิอติกันตานิปัจจุบันนากาละวะเสนะ ทัตถะปะทะมาสัสสะปนารสมิงทินัง วาระวะเสนะปะนะ จันทวาโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานาศาสนายุกาละคณะ นา สันลเขตปา เอวังศาสนายุกาละคณัง สันลเขตวา อนิจจาติสัญญาภาเวตภาสังเวโคจะอาปชิตตโพ ตัตโตปรังกุสะ เลสุธัมเมสุ อัปปมาทปฏิปัตติ ปริปุณณัตถังสกัจจังธัมโมโสตโพติ สุล สุภัมมัสดุพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมา ผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,568 พรรษา ปัจจุบันสมัยกันยายนมาศ สุรทินที่ 15 อาทิตวาระ ขอพุทธบริษัทจงกำหนดนับศาสนายุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นด้วยประการฉะนี้อันหนึ่งวันธรรมสวนะ ซึ่งจะมีมาณเบื้องหน้านั้นตรงกับวันจันทร์ที่ 22 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 แรม 15 ค่ำเดือน 11 ปีมะเส็ง เมื่อพุทธบริษัทได้กำหนดนับศาสนายุกาลฉะนี้แล้วต่อไปควรเจริญสัญญาทั้งสามประการคืออนิจจสัญญาทุกขสัญญา อนัตตสัญญาปัญญาที่มากำหนดหมายรู้สังขารโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นวิปัสสนาปัญญา ภาวนามัยกุศล อันหนึ่งพึงปรารภตนที่ถูกชราพยาธิและมรณะ สามทุกข์นี้ครอบงำอยู่เป็นอารมณ์ เกิดความดำริชอบเพื่อจะประกอบก่อสร้างสมบุญกุศลไว้ในสันดาน แต่การที่ความตายยังมาไม่ถึง จึงจะเป็นการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของสาธุชนผู้มีปัญญา เพราะวันคืนล่วงไปล่วงไป ชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ก็รุกร้นใกล้ความตายเข้าไปทุกวันเวลา อายุของสัตว์ทั้งหลายก็มีแต่จะหมดสิ้นไป ประหนึ่งแม่น้ำอันน้อยในฤดูแล้งก็จะมีแต่แห้งไปถ่ายเดียวฉะนั้น อายุของมนุษย์ทั้งหลายน้อยไม่เพียงพอต่อความปรารถนา ผู้มีปัญญาพึงดูถูกอายุอันน้อยนั้นเสีย อย่าพึงสำคัญว่ามากแล้ว และมัวเมาประมาทอยู่ พึงประพฤติตนในการ บุญการกุศล ควร ที่ตนจะรีบทำนั้น ให้รีบทำโดยเสียเร็ว ประหนึ่งบุคคลมีศีรษะอันเพลิงไหม้อยู่ พึงรีบเร่งดับเพลิงอันไหม้อยู่ณศีรษะของตนฉะนั้น เพราะความตายซึ่งจะมาไม่ถึงแก่ผู้ใดผู้หนึ่งนั้นไม่มี ข้อซึ่งว่าสัตว์ที่เกิดมาแล้วนี้ที่จะตายนั้นไม่มี เพราะเหตุนั้นเมื่อ ผู้มีปัญญาทราบชัดฉะนี้แล้ว กิจอันพึงละเว้นจากธรรมจริยา สมจจริยา ซึ่งเป็นกิจอันพึงทำได้นั้นมิได้มี ธรรมจริยาคือความประพฤติซึ่งธรรม สมจริยาคือความประพฤติเสมอราบเรียบร้อยด้วยกาย วาจา และจิตอันเป็นธรรมอันสุจริตนี้ ควรที่ผู้แสวงหาจะพึงรีบกระทำโดยส่วนเดียว เมื่อมาคำนึงถึงเหตุฉะนี้แล้ว และให้ความไม่ประมาทซึ่งมีอุปการะมากแก่ธรรมจริยา สมจริยานั้น ให้เกิดพร้อมมูลบริบูรณ์ขึ้นในสันดาน จงตั้งสวนาหารจิต ฟังธรรมภาษิตดัง จะได้แสดงสืบต่อไปโดยอาการเคารพ ณ กาลบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุภาสิตาจยาวาจา เอตัมมังคารมุตตมันติ ณ บัดนี้จักได้แสดงธรรมเทศนาพรรณนาสารธรรม คำสอนในพระพุทธศาสนาว่าด้วยวาจาอันเป็นสุภาษิตในมงคลสูตรเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาและสัมมาปฏิบัติของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสืบต่อไปตามพระบาลีที่ได้อัญเชิญมาณเบื้องต้นว่าสุภาษิตาจยาวาจา เอตัมมังคารมุตตมังแปลว่าวาจาเป็นที่กล่าวดีแล้วเป็นมงคลอย่างสูงสุดซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นมงคลข้อที่10ในมงคล38ประการคำว่าวาจาเป็นสุภาษิตหมายถึงวาจาที่ไพเราะอ่อนหวานไม่รำคาญแก่โสตเป็นประโยชน์ในชาตินี้และชาติหน้า เป็นวาจา หาโทษมิได้ คำพูดเมื่อกล่าวโดยรวบยอดแล้วก็มีสองชนิดคือ คำพูดเสียทั้งหมดเรียกว่าทุพภาสิตวาจา คำพูดที่ดีทั้งหมดเรียกว่าสุภาษิต คำว่าทุพภาษิตคือ คำพูดที่พูดแล้วฟังไม่ดีหมายถึงคำพูดที่พูดแล้วทำให้เกิดความเสียหายกล่าวคือพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ส่วนคำว่าสุภาษิตคือคำพูดที่ผู้พูดพูดแล้วดีคือไม่เสียกล่าวคือการไม่พูดเท็จ การไม่พูดส่อเสียดการไม่พูดคำหยาบ การไม่พูดเพ้อเจ้อ มุสาวาท พูดเท็จนั้นได้แก่การพูดด้วยตั้งใจจะให้คลาดจากความจริงตามปกติการพูดเท็จเป็น วจีกรรม ต้องทำทางวจีทวารแต่การพูดเท็จนั้นทำทางกายก็ได้เช่นเขียนหนังสือหรือทำ กายวิการ เช่นพยักหน้าหรือสั่นศีรษะเป็นต้นให้สำเร็จ เป็นอันเท็จได้เหมือนกัน การที่พูดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงแต่ไม่ได้มีเจตนามุ่งหมายต่อการกล่าวเท็จ ยังไม่จัดเป็นการพูดเท็จเช่นพูดด้วยสำคัญผิดก็ดี พูดพลั้งเผลอโดยด่วนไม่ทันยับยั้งก็ดี พูดพลาดก็คือตั้งใจคิดอย่างหนึ่งปากพูดอีกอย่างหนึ่งเหล่านี้ไม่จัดเป็นการพูดเท็จ การพูดเท็จมีโทษมากหรือโทษน้อยให้ท่านพิจารณาดูว่าการพูดนั้นทำลายประโยชน์มากหรือน้อย ทำลายประโยชน์ของผู้มีคุณมากหรือน้อยมีกิเลสกล้าหรืออ่อน เรียกว่าจะมีโทษมากน้อยขึ้นอยู่กับประโยชน์บุคคล ที่ถูกรัดตัดรอนและกิเลสกล้าหรืออ่อน มุสาวาทมีองค์สี่คือ 1. พูดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องจริง ไม่มีจริง 2. มีจิตคิดจะกล่าวให้คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง 3. พยายามที่จะเกิดจากความคิดนั้นพูดออกไป 4. ผู้ฟังเข้าใจความหมายเหมือนอย่างที่ผู้พูด ออกไปนั้น หมายความว่า คำพูดหรือกริยาบอกอาการใบ้จะเป็นมุสาวาทต้องประกอบด้วยองค์สี่อย่าง ถ้าขาดองค์ใดองค์หนึ่งก็ไม่เป็นมุสาวาท มุสาวาทนั้นชื่อว่ามีโทษน้อย เพราะเป็นประโยชน์ของบุคคลที่ ถูกหักรานนั้นน้อย ชื่อว่ามีโทษมาก เพราะประโยชน์ของบุคคลที่ถูกหักรานนั้นมาก มุสาวาทนั้นเข้าถึงอกุศลกรรมบท จัดว่ามีโทษมาก ท่านว่าไปสู่อบายภูมิอย่างเดียว ดังสุภาษิตที่ว่า อาภูตวาทีนิรยังอุเปติ คนพูดเท็จย่อมเข้าถึงนรก มุสาวาทนั้นทำลายได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งศีลธรรมของตน และถึงกับหมดสภาพความเป็นมนุษย์เลยทีเดียว ดังคำรับรองของนักปราชญ์ว่า มุสาวาทพิฆาตสิ้นศีลธรรม พูดเท็จเป็นตัวนำชั่วให้ เสียคนบ่นระยำเหลวแหลก ถอนถ้อย ถอนคำได้ ต่ำเตี้ยเสียมหันต์ วจีทุจริตทั้งหมด มีอิทธิพลในการทำลาย คือ สามารถทำลายได้ทุกอย่าง ทำลาย ผู้ตัวนั้นเอง ทำลายทรัพย์สมบัติ ทำลายประเทศชาติ ทำลายศาสนา ทำลายศีลธรรม สร้างความพินาศให้แก่ตัวเองและประเทศชาติบ้านเมือง ส่วนคำพูดดีหรือวาจาสุภาษิตนั้น ต้องประกอบด้วย องค์ห้า ซึ่งมีมาในสุภาษิตสูตร พระสุตตันตปิฎกคือ 1. กาเลนะภาสิตา คำพูดที่ถูกกาลเทศะ 2. สัจจวาจา คำพูดที่เป็นจริง 3. สันหาวาจา คำพูดที่สุภาพ 4. อัตถสันหิตา วาจา คำพูดที่มีประโยชน์ 5. เมจติเจนะวาจา คำพูดที่ประกอบด้วยเมตตา ฉะนั้นคำพูดเป็นวาจาสุภาษิตจึงต้องประกอบด้วยองค์ประกอบ ทั้งห้าที่กล่าวมาแล้ว คือพูดดีหรือวาจาสุภาษิตจึงเป็นมิ่งขวัญสำคัญยิ่ง ทำให้ผู้พูดทรงไว้ซึ่งความมีสง่าราศี มีเสน่ห์ เป็นที่รักใคร่ เชื่อฟังและนิยมของคนทั่วไป ดังนั้น ทุกคนควรรักษาความจริงไว้เสมอด้วยชีวิต โดยถือหลักว่า เสียชีพอย่าเสียสัตย์ วาจาสุภาษิตนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นมงคลของชีวิต คือยอดของวาจาที่ดีทั้งหลาย เพราะเป็นเหตุให้ผู้ ปฏิบัติ ได้ประโยชน์ในชาตินี้ ประโยชน์ในชาติหน้า และประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน ตรงกันข้ามกับวาจาทุภาษิต จัดเป็นยอดอัปมงคล คือยอดชั่วทั้ง วาจาทั้งหลาย เพราะเป็นเหตุให้ผู้พูดเป็นคนอัปปีจันไร เสื่อมประโยชน์ คนที่ควรได้ ควรถึง ไม่มีอะไรอื่นจะเป็นศัตรูร้ายแรงเท่ากับวาจาทุภาษิต ในข้อนี้จะขอเล่าเรื่องโคนันทิวิสารเป็นอุทาหรณ์ ในกาลก่อนพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นโคชื่อว่า นันทิวิสารมีกำลังวังชามาก อยู่ในเมืองตกศิลา พราหมณ์ซึ่งเป็นเจ้าของเลี้ยงไว้อย่างดี อยู่มาวันหนึ่ง โคนันทิวิสารจึงบอกแก่พราหมณ์นั้นด้วยความกตัญญูรู้คุณว่า พราหมณ์ท่านจงไปทำการพนันกับเศรษฐีว่า ตัวข้าพเจ้ามีกำลังมาก สามารถฉุดลากเกวียนได้100 เล่มที่เต็มไปด้วยกรวดทราย พราหมณ์ได้ฟังวาจาของโคนันทิวิสาร มีจิตชื่นบาน ไปหาเศรษฐีกล่าวว่า โคของเรามีกำลัง อาจฉุดลากเกวียนไปได้100 เล่ม เศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็รับการพนันด้วย ทรัพย์พันตำลึง พราหมณ์ก็กลับมาบ้านจูงโคนันทิวิสารเข้าเทียมแอกกล่าวว่า ดูก่อนเจ้าโคเกลียดค้าน เจ้าจงจูงลากเกวียนนี้ไป ฝ่ายโคนันทิวิสารได้ฟังวาจา อันไม่น่ายินดีก็โกรธ สลัดแอกออกจากบ่าเดินหนีไป พราหมณ์ก็แพ้แก่เศรษฐี เสียทรัพย์พันตำลึงแล้วก็กลับบ้านไปด้วยความเสียใจ ไม่ยอมรับประทานอาหาร โคนันทิวิสารรู้ว่าพราหมณ์เสียใจไม่รับประทานอาหาร จึงพูดว่า พราหมณ์ท่านอย่าเสียใจ เราจะลากเกวียนไปให้ ท่านสมปรารถนา แต่ว่าท่านอย่าพูดจาหยาบคาย ซึ่งไม่เป็นที่พอใจแก่เรา พรุ่งนี้ท่านจงไปพนันใหม่ พราหมณ์ได้ฟังวาจาโคนันทิวิสารก็ชื่นบานใจ รุ่งเช้าก็ไปหาเศรษฐี พนันด้วยทรัพย์ 2,000 ตำลึง เศรษฐีก็รับ พราหมณ์จึงกลับมา บ้าน จูงโคนันทิวิสารเข้าเทียมแอก พร้อมกล่าวสุนทรวาจาว่าดูก่อนพ่อโคผู้เจริญผู้มีกำลังมาก ขอพ่อโคจงฉุดลากเกวียนนี้ไปให้ได้สมความปรารถนาเถิด โคนันทิวิสารได้ฟังวาจาอ่อนหวาน มีกำลังกล้าหาญฉุดลากเกวียนทั้ง100 เล่ม อันเต็มไปด้วยกรวดและทราย เศรษฐีก็แพ้แก่พราหมณ์ พราหมณ์ก็ได้ทรัพย์ 2,000 ตำลึง ด้วยการกล่าวคำอันเป็นสุภาษิตอันอ่อนหวาน เพราะเหตุนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงสละเสียซึ่ง วาจาอันหยาบช้า ที่หาประโยชน์มิได้ จงกล่าวแต่วาจาอันเป็นสุภาษิต ซึ่งนำมาซึ่งประโยชน์ในชาตินี้และชาติหน้า จึงจับเป็นมงคลอันประเสริฐ เป็นบ่อเกิดแห่งปุญญสัมปทา สมดังพุทธสุภาษิตที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ใน นันทิวิสารชาดก เอกนิบาตว่า บุคคลพึงกล่าววาจาอันเป็นที่เจริญใจเท่านั้น ไม่พึงกล่าววาจาอันเป็นที่ไม่เจริญใจ ในกาลไหนๆ เมื่อพราหมณ์กล่าววาจาอันเป็นที่เจริญใจ โคนันทิวิสารจึงเข็นภาระที่หนักไปได้ ทั้งยังพราหมณ์นั้นให้ได้ทรัพย์ และโคนันทิวิสารก็มีใจเบิกบาน ฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนา ท่านจึงสอนให้พูดแต่คำดี เช่น พึงเปล่งวาจาอันอ่อนหวาน มีประโยชน์ ควรเปล่งวาจาดีงาม ไม่ควรเปล่งวาจาหยาบคายไร้สาระเลย เปล่งวาจายังประโยชน์ให้สำเร็จ เปล่งวาจาชั่วย่อมเดือดร้อน คำชั่วพันคำไม่เท่าเสี้ยวหนึ่งของคำดี คำพูดดีคำเดียวถือเป็นอุดมมงคล การพูดเท็จ พูดเพ้อเจ้อ พูดหยาบคาย พูดพล่อย พูดเหลวไหล เป็นต้น เป็นอัปมงคลแก่ผู้พูด ถ้าปรารถนาความเป็นสิริมงคลแก่ตัวก็ควรพูดแต่ถ้อยคำที่มีประโยชน์ เป็นธรรม พูดออกไปแล้วผู้ฟังได้รับประโยชน์ชนิดที่ว่าหวานหูไม่รู้หาย ดังนี้ก็จะทำให้เกิดมิ่งมงคลแก่ตนเอง สมกับคำที่ว่า พูดดีเป็นศรีแก่ตัว วาจาสุภาษิต จัดเป็นวาจาสมบัติ เป็นสัจจวาจา ผู้พูดยังจะต้องรู้จักเวลาไหนควรพูด เวลาไหนไม่ควรพูด กับบุคคลกลุ่มไหนควรพูด ไม่ควรพูด เพราะฉะนั้น สัจจวาจา คำพูดจริงนั้น ผู้พูดต้องเป็นกาลวาที คือมีปกติกล่าวตามกาล เป็นธรรมวาที คือ มีปกติกล่าวเป็นธรรม เป็นอัตถวาที คือมีปกติกล่าวในวาจาที่ จะได้ประโยชน์ เป็น วินยวาที คือ มีปกติกล่าวเป็นระเบียบ ก่อนแต่จะพูด พึงใคร่ครวญให้ดีก่อนเสียว่า เหมาะสมหรือไม่ ถ้ายังไม่เหมาะ ก็ยังไม่พูด สัจจวาจาที่กล่าวตามกาลเป็นอรรถ เป็นธรรม เป็นวินัย ท่านกล่าวว่าเป็นวาจาไม่ตาย ดังพุทธสุภาษิตว่า สัจจังเวอมตาวาจา คำสัตย์แลเป็นวาจาไม่ตาย เทศนาปริโยสาเน ในการเป็นเทศนาเป็นที่สุดลง แห่งพระธรรมเทศนา ขอให้สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จงมีความสุขกายสบายใจ มีอายุมั่นขวัญยืน ประสงค์จำนงหมายสิ่งหนึ่งประการสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ที่พระพุทธเจ้าตรัสดีแล้ว สิ่งที่พึงปรารถนานั้น จงสำเร็จตามมโนปณิธาน เพียบพร้อมด้วย ธนสารสมบัติ ด้วยสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ ทุกทิพาราตรี กาลเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขัง พะลัง